นะครับ รุ่นสามสิบฝีพายจากนั้นก็จะเป็นคู่ นะครับชิงชนะเลิศสี่สิบฝีพายนะครับก็ขอขอบคุณครับวันนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับและก็ท่านที่ชมก็มีการไลฟ์สดแชร์ในเฟซบุ๊กนะครับของช่องไทย พี บี เอส นะครับวันนี้ มีความสุขกันทั่วหน้าครับวันนี้ เราได้ชมเรือกันอย่างจุใจ พี่น้อง แฟนเรือพันธุ์แท้นะครับ
ครับก็ อีกสักครู่ครับเรือคู่ชิงที่สามประเภทขอในประเภทเรือสี่สิบฝีพายครับ ก็จะปล่อยออกมาจากจุดปล่อยครับ เรือสามสิบฝีพายนั้นจบแล้วนะครับ เรือสิบเรือสามสิบฝีพายครับเรือแชมป์ปีนี้คือเรือตังทอนครับหรือว่าตังทอนแก้ววัสดุนาวาครับเป็นแชมป์ประจำปีนี้รองแชมป์สามสิบฝีพายครับเรือเรือเจ้าย่ามณีนาวาครับ แล้วก็เรืออันดับสามครับเรือเพชรน้ำหนึ่งเอกนาวาแหละได้ที่สี่คือเรือนาคีฤทธิ์ครับสามสิบฝีพายนั้นแข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้วครับ เหลือสี่สิบฝีพายครับในรอบกับสายน้ำนะครับว่า จะเป็นอย่างไรซึ่งเที่ยวแรกนั้นเทพนรสิงห์เจอบ่าวไทยเหนือก็เทพนรสิงห์ชนะไป ขุนกังเจอเจ้าแม่ลำพูนก็เจ้าแม่ลำพูนก็คว้าชัยไปหนึ่งเที่ยวปู่ศรีออนเจอสอนอีสานสอนอีสานก็ ชนะไปหนึ่งเที่ยวเจ้าย่ามณีนาวาเจอคำหยาดเอกนาวาก็คำหยาดชนะไปนะครับไม่รู้ว่าเที่ยวกลับสายน้ำนี้จะมีเหตุการณ์ว้าวุ่นเกิดขึ้นหรือไม่
ครับก็เที่ยวต่อไปครับในนามของเทพนรสิงห์ครับ ก็เข้าเทียบทุ่นแล้วครับตามสายตาครับ
ครับก็มาดูของใหญ่แล้วครับตอนนี้สี่สิบฝีพาย
ครับ
อ่าเมื่อสักครู่ผลสามสิบฝีพาย นะครับกำลังเทียบทุ่น นะครับเป็นคู่ ชิงชนะเลิศนะครับรุ่นสี่สิบฝีพายอันดับที่สามครับประเภทขอ เทพนรสิงห์ครับ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกับบ่าวไทยเหนือจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ช่องไทยพี บี เอสนะครับกดทีวีกดช่องสามนะครับ จะเห็นการถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณพี่น้องชาวเรือทุกท่านครับวันนี้ นะครับเป็นความสุขนะครับในวันหยุดนะครับเป็นสนามที่ห้านะครับของประเทศ นะครับที่อำเภอเขาวงเรารับเกียรตินะครับเป็นปีที่สิบหกในการถ่ายทอด
ครับ
นะครับสดมอบความสุขครับต่อจากนี้ก็จะเป็นที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ
ครับโดยเฉพาะสนามสุดท้ายอาจารย์ทางไทยพีบีเอสบอกว่าถ่ายทอดที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า รวมเรือทั่วประเทศครับที่บอกเป็นเรือเอกลักษณ์
ครับก็จะเป็นรวมทุกอย่างทุกประเภทมาเจอกัน
ใช่ เช่น เรือเรือหัวพญานาคจากจังหวัดน่าน
ก็มา
เรือหัวแง่มหัวเขาจากอีสาน
ครับ
เรือขึ้นโขนชิงธงจากปากใต้
ครับ
โอ้โหครับงานนี้ถือว่าเป็นรวมรวมเรือสุดๆบอกว่าค่าชักลากแล้วเรือมีเรือจากหลวงพระบางด้วย
โอ้โห
รวมค่าชักลาก
หนึ่งล้านบาทนะครับ
ล้าน โอ้โหครับค่าเดินทางเป็นล้าน
ก็เป็นหลักล้านนะครับนี่นะครับมอบความสุขทุกท่านก็อย่าลืมครับสนามสุดท้าย
ครับ
สนามที่สิบเขาเต่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอ่า
ไม่แน่อาจจะมีตัวแทนจากเขาวงก็ได้ยังไม่รู
ก็ เออก็ผมก็
อาจ้จะเป็นเรือหัวเพนกวินเรือหัวอะไรครับเออ
คงจะขึ้นตารางแล้วละว่าเราจะต้องไปให้ได้นะ
เออ ครับ
ได้รับเสื้อสามารถแล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจถ้าไปเห็นแล้วก็เป็นบุญตาเป็นสนามที่ใหญ่นะครับที่สุดในสนามที่สิบนะครับนี่แหละครับเราก็มีการพัฒนานะครับ
ครับ ครับ ครับ
การส่งเสริมการให้กำลังใจวันนี้ขอบคุณครับวันนี้มีการไลฟ์สดนะครับพี่น้องแชร์ใน เฟซบุ๊ก นะครับทุกท่านพี่น้องชาว
ครับก็
อำเภอเขาวงนะครับ
สำหรับประวัติเรือครับเทพนรสิงห์จากร้อยเอ็ดครับบ้านท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดครับนายหัวผู้จัดการเรือวันสว่างนิธิวุฒิครับหรือว่าผู้ใหญ่เบิ้มเป็นนายหัวเรือและผู้จัดการเรือด้วยนายท้ายเรืออนันต์นินศักดิ์ครับตกแต่งเมื่อปีห้าสองครับโดยช่างกีสุพรรณบุรีในนามเจ้าแม่จันทิมาพรครับ สาวเออประธานไปครับสาวน้อยจันทิมาพร ครับมาเจอกับบ่าวไทยเหนือครับในร่องน้ำน้ำเงินครับสังกัดสายเหนือครับผู้จัดการเรือคือนิชากรชาเหลาครับส่วนนายหัวเรือกรกฎเงียมสุราช นายท้ายเรือจอมบึงสมสุพินครับตกแต่งใหม่ปีนี้ครับปีหกหกครับยังคำเรือไม่ถูกครับโดยช่างอินทรีย์สกลนครลงน้ำแรกสนามห้วยสายนาเวียงครับ
แม่ ไม่แน่ครับรอบนี้เรืออาจจะเข้าที่เข้าทางครับสำหรับบ่าวไทยเหนือ
เออ ครับ
ครับเรือนิ่งแล้ว
โอ้โหท่านผู้ชมก็ไม่หายใจหายคอแล้วครับอยากชมเรือคู่นี้อยากจะรู้ว่าใครจะเป็นแชมป์ประเภทสี่สิบฝีพายกอ
กรรมการเหยียบแต่จุดปล่อยบอกว่าจะเป็นตะคริวแล้ว
โอ้โห
ยังปล่อยกันไม่ได้สักที
โอ้โหครับ
ถ้าเป็นปืนก็นิ้วเป็นตะคริวครับคาโกงไกลไว้
ก็ ใช่ เอาแล้วครับนิดเดียวครับแหมท่านปลัดอาวุโสก็จ้องมองใหญ่ครับ อยากจะดูเรือคู่นี้แล้วคู่ชิงชนะเลิศว่าอย่างนั้น
ขอเรือครับเรือ
ออกมาแล้วครับ
อ๋อ มาแล้วมาแล้วเที่ยวกลับสายน้ำประชิงอันดับสามประเภทขอของเรือสี่สิบฝีพายประจำปีนี้ในนามของเทพนรสิงห์จากจังหวัดร้อยเอ็ดจากท่าสะแบงทุ่งเขาหลวงเมืองร้อยเกิดเมืองเกินร้อยเมืองแห่งทุ่งกุราร้องไห้เมืองที่ข้าวหอมมะลิสุดๆในประเทศไทยมาเจอกับเรือบ่าวไทย เหนือจากจังหวัดสกลนครซึ่งเที่ยวแรกนั้นเทพนรสิงห์คว้าชัยไปนิดเดียวเที่ยวนี้บ่าวไทยเหนือจากจังหวัดสกลนครจะสู้ได้หรือไม่ได้ผู้ที่ได้คำตอบคือเทพนรสิงห์
เอาแล้วเว้ยในนามของเสือเก่าอย่างเทพนรสิงห์จากบ้านท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัด ร้อยเอ็ดวันนี้พบกับเรือบ่าวไทยเหนือบอกว่าในหัวตัวเล็กๆบอกว่านำหัวเรือมาบอกว่าที่เน่ที่เน่บอกว่าบ่าวไทยเหนือบอกว่าจะไล่เบาหรือเปล่าในนามของเทพนรสิงห์ได้ตัวเรือสาวน้อยจากที่มาพอเริ่มจะตีแรงแสงหนีเริ่มจะตีแรงแสงหนีบ่าวไทยเหนือขึ้นมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยว่านายว่าไทยนายจะเปิดตัวเรือเชิดทุ่มเรือไว้กระโดดพยานไกลดุจสองของพระวันนี้ข้าขอสู้ให้โลกรู้ทั่วเขตครับขอสร้างชื่อเราเบอร์น้ำหน้าสนามห้วยนาเวียงแห่งนี้เอาละเว้ยร่องน้ำสีแดงว่ายังไงนรสิงห์เริ่มตีแรงแซงนี้โอ้โหคู่กี้คู่กี้นรสิงห์ไทยเหนือ
นรสิงห์
ไทยเหนือ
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 นรสิงห์
ร่วง
เข้า
เข้า
เส้น
เส้น ชัย
อ้าว
โอ้โห
อ้าว อ้าว
เที่ยวสา
โอ
เป็นยัง้
ย
ม
ไงท่านอาจารย์ปรีดาครับ
แบบนี้มันก็ว้าวุ่นละครับ
โอ้โหเบียดกันมาครับ ตั้งแต่ปล่อยเรือออกมาแรกคู่กี้สูสีน้ำแตกกระจุยกระจาย
เอาแล้ว โอ้
ช่วงยาวสาวลึกผ่านมา
ครับผลการแข่งขันครับ
สี่ร้อยห้าสิบเมตร
กรรมการไม่รอช้าครับ ยกธงให้ร่องน้ำสีน้ำเงินครับบ่าวไทยเหนือเป็นเรือชนะบ่าวไทยเหนือร่องน้ำน้ำเงินเป็นเรือชนะ ทำเวลาได้ หนึ่งจุดสองสองจุดเก้าศูนย์ วินาทีครับ
อย่างนี้ก็ว้าวุ่นนะครับต้องมีอันสามใช่ไหมครับนี่
ว้าวุ่นแล้วครับ ครับ
ถูกต้องไหม อ่า
โอ้โหแบบนี้ก็ว้าวุ่นแล้วครับ
อ่ารอบ
ไม่ได้ว้าวุ่นแต่ฝีพายโอ้โหนิดเดียวโอ้ยโอ้ย
รอบแรกเทพนรสิงห์ชนะนะครับ
โอ้โหครับ
อ่า รอบที่สองบ่าวไทยเหนือ ต้องมาเจอกันในรอบที่สามนะครับ
วิดีโออยู่แค่นี้
โอ้โห
โอ้ยเท่านวล
ท่านปลัดวีรศักดิ์ในใจของท่านก็เป็นคนร้อยเอ็ด
ครับ เออ
เห็นท่านนั้นเอียงซ้ายเอียงขวาก็ธรรมดา
คนเรือเราชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยว
เทพนรสิงห์แล้วก็ท่านเป็นฝีพายด้วยนะครับ
โอ้โห
วันนี้
ครับ
เออ มาสักครู่ครับก็คงจะมาดูกันรอบสามนะครับคู่นี้
โอ้ มีเที่ยวสามแล้ว
มีเที่ยวสามครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
ว้าวุ่นเกิดขึ้นแล้ว
อ่าก็คงจะมีการวางแผนแล้วโค้ชตอนนี้มาดูคู่ที่สิบสองครับคู่ชิงชนะเลิศประเภทถ้วยขอ
โอ้ โอ้ย ครับ ครับ
ระหว่างขุนกลางกุดพระขาวนาวาจากนครพนม
ครับ
เจอกับนะครับพยัคฆ์ร้าย เจ้าแม่ลำพูนจากอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นคู่ที่สิบสองในรายการมาฟังประวัติเรือ จากท่านอาจารย์เล็กครับ
ครับสำหรับประวัติเรือครับ เที่ยวต่อไปนี้ครับขุนกังนาวาครับหรือว่าขุนกังกุดปะขาวนาวาสังกัดวัดศรีจันทราวาสจังหวัดนครพนมผู้จัดการเรือครับศรีกะโลกุดปะขาวนายหัวตั้มขุนกังนายท้ายเรือพี่ประจักษ์ตกแต่งใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยนายช่างกอบขวัญชัยจากเมืองสวรรค์ครับผลงานปีนี้ครับรองชนะเลิศอันดับสองที่สนามหนองสังครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับที่สนามหนองญาติเมืองนครพนม ส่วนว่าเรือเจ้าแม่ลำพูนครับ วันนี้ใช้ตัวเรือพรพระกิษณะครับจากวัดนาเยียวบนราชธานีผู้จัดการเรือหลวงพ่อหลวงพี่กฤษณะครับนายหัวเรือโต้งของหวานจากผงเจียมครับ นายท้ายเรือจานจ๊อบบางระจัน ตกแต่งใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยช่างบุญมาทองไทยหรือว่าช่างแอจังหวัดอุบลราชธานีผลงานปีนี้ครับแชมป์สนามหนองกินเพนหกห้าครับ
ครับนี่ก็คือประวัติและผลงาน รอบแรกนะครับเจ้าแม่ลำพูนจากศรีสะเกษ ชนะอย่างเส้นยาแดงผ่าแปดอ่า
ดูวิดีโอสักเก้าใช่ดูวิดีโอสักเก้าสิบเก้าครั้งถึงตัดสินได้
โอ้โห วันนี้ครับมาดูครับรอบกับสายน้ำ ผลกลางกุดปะขาว นาวาจากนครพนม
ครับ
สิงห์อีสานเหนือกับ เสืออีสานใต้เทียบทุ่นกำลังจะออกมาแล้ว
โอ้โห ครับแล้วก็ปู่ศรีออนกับสอนอีสานให้พร้อมครับพร้อมกับเจ้าย่ามณีนาวาคำหยาดเอกนาวาครับเที่ยวกับสายน้ำเพราะว่าเราจะมีเที่ยวที่สามอีกครับระหว่างเทพนรสิงห์กับบ่าวไทยเหนือครับเพราะว่าเกิดความว้าวุ่น
ครับ
ขออนุญาตเรือ
ออก มาแล้ว
มาแล้วมาดูที่ว่าขุนกังกุดป่าขาวนาวามาเจอเจ้าแม่ลำพูนเที่ยวที่แรกเที่ยวแรกนั้นแม่จะโอ้ยแม่จะไว้ชนะกันแค่นิดเดียวดูจากวิดีโอเจ้าแม่ลำพูนเฉือนชนะไปนิดเดียวเที่ยวนี้มาดูที่ว่าขุนกังกุดป่าขาวนาวาจะล้างตาล้างแค้นได้หรือไม่หรือว่าเจ้าแม่ลำพูนจะเป็นผู้ล้างแค้นไม่ธรรมดาเรือจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลในนามเจ้าแม่ลำพูนมาเจอกับเรือขุนกังกุดป่าขาวนาวาเอาละโว้ยเอาละวะงานนี้หนักใจแน่นอน
อ๋อแล้วเว้ยต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างพัดต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีต่างคนต่างพายน้ำก็ชุดกระจายไฟฟ้องผุตลบกบตลาดผุตลบกบน้ำขึ้นมาในน้ำของขุนกังนาวว่าเริ่มจะตีสปีดมาตั้งแต่กลางสนามเจ้าแม่ลำพูนก็ยังไม่ย่อไม่ขอมาแถมโค้ดแอมบาลจันเริ่มจะไล่คอเริ่มจะไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่สีเริ่มได้หลุดได้กระซุกขึ้นมาในน้ำของขุนกังนาวาแล้วเว้ย
เอาละโว้ยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายแม่จะไว้หัวเพียงหัวท้ายเพียงใครใครเป็นใครก็ไม่รู้แม่จะไว้ไม่ว่าจะเป็นคุณกังไม่ว่าจะเป็นลำพูนคู่ที่สู้ที่คุณกังรับ
นาวา
คุณกัง
ขุนกัน
ลำพูน
คุณกัง
ขุนกัน
ลำพูน
คุณกัง
ลำพูน
พรว
หัว
เข้า
เอาเส้น ใช่
เฮ้ย โอ้โห
ครับก็ผ่านไปครับเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับสี่สิบฝีพายประเภทถ้วยขอ นะครับ
ครับกรรมการไม่รอช้า ยกธงสีน้ำเงินครับเจ้าแม่ลำพูนเป็นเรือชนะเจ้าแม่ลำพูนเป็นเรือชนะทำเวลาได้ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดสามเจ็ด วินาทีครับ
ครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับเจ้าแม่ลำพูนนะครับได้ชนะเลิศนะครับ
ครับในคู่ต่อไปครับ
ประเภทขอ
ประเภทขอไปครองนะครับและก็รองแชมป์ก็เป็นขุนกลางจุดประเขานาวาครับได้รองแชมป์นะครับก็ถือว่าเบียดกันเต็มที่
ครับ
เออสู้กันเต็มที่ครับวันนี้
ครับ
ขอบคุณพี่น้องแฟนเรือครับ
นี่คู่นี้นี่คู่นี้นี่สีออนกับสอนอีสานเนี่ยโอ้โหก็เบียดกันเช่นเดียวกัน
โอ้โห ก็เป็นถูกคู่ครับสองคู่ครับต่อไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
โอ้โห
ประเภทกอครับ
ชิงที่สามครับ
ครับเป็นคู่ชิงที่สามพรปู่ศรีอ่อนนะครับ
กับสอนอีสาน
จากจังหวัดร้อยเอ็ดอีสานใต้กับอีสานใต้จะเจอกันครับกับ
โอ้โห
ปู่ศรีอ่อนสอนอีสานอุบลราชธานี มาดูครับรอบแรก สอนอีสานอุบลครับเบียดเอาชนะอย่างเฉียดฉิวเหมือนกัน
ครับ
เออประเภทเหือดขึ้นคอก็ว่าได้
ครับ
เออเพราะฉะนั้นมาดูนะครับดาบสองรอบกับสายน้ำสอนอีสานครับ
แม่ครับเรือคู่ที่แข่งเรือคู่แข่งที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ ทำเวลาได้ดีที่สุดแล้วครับตั้งแต่มีการถ่ายทอดมาครับ ทำเวลาไป หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง วินาทีครับ
ครับ
โอ้โห
เวลาดีทั้งคู่ครับ
ก็คงจะใกล้นะครับความจริงนะครับใกล้ นะครับคู่ที่จะได้แชมป์เข้ามาครับแต่ก็มีคู่ที่ว้าวุ่นนะครับที่จะต้องมาล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับในคู่ นะครับชิงที่สามนะครับ ขอบคุณพี่น้องพันเรือครับพันเรือพันแท้วันนี้ ขอบคุณครับทีมงานขุนกลัง กุดปะขาวนาวา
ขอบคุณครับขุนกลางกุดปะขาวนาวาท่านทำหน้าที่ลูกผู้ชายพายเรือได้ดีที่สุดขอเสียงปรบมือให้ขุนกลางกุดปะขาวนาวาด้วยครับพี่น้อง
ครับโอ้โห
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปีที่แล้ว ใครไม่รู้จักทีมเรือขุนกลางกุดปะขาวนาวานี่กลับบ้านนี่คุยกับใครไม่รู้เรื่องนะเออเพราะว่าเขาเป็นทีมเรือที่เออมีชื่อเสียงแล้วก็
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ ก็เป็นการรวมสุดยอดฝีพาย
ครับและขอเสียงให้เรือที่พายมาตรงฝั่งโน้นครับ
เสื้อสีม่วงๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าแม่ลำพูนครับ
เจ้าแม่ลำพูนครับ
แชมป์ถ้วยขอครับเจ้าแม่ลำพูนเสียงปรบมือให้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม นะครับจากเมืองลำดวนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
เรือทุกลำก็ถือว่าพร้อมสดนะครับ ครับ พร้อมวิ่งตลอดเวลาไม่มีเรือปัญหาไม่มีเรือหักเรือแตก
ครับ
เออก็ถือว่าเราได้คัดสุดยอดเรือ นะครับฝีมือดีแล้วก็ทีมเรือที่มีความ นะครับสดนะครับจริงๆครับปีนี้ ขอบคุณนะครับที่อำเภอเขาวงนำโดย นะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านจังหวัดทองชนนะครับแล้วก็ ท่านปลัดผู้อาวุโสนะครับผู้ชอบกีฬาครับท่านปลัดนะครับวิรศักดิ์นะครับท่านก็ ทั้งกีฬาฟุตบอลผมก็ทุกอย่างนะครับ ท่านให้การส่งเสริมนะครับทุกท่านก็มีความสุขนะครับในช่วงวันหยุดสามวันคู่ต่อไปครับเป็นคู่ ชิงชนะเลิศ นะครับอันดับที่สามประเภทก พรภูศรีอ่อนจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับอีสานใต้เจอกันครับ กับสอนอีสานจังหวัดอุบลราชธานีเดี๋ยวมาฟังประวัติกับท่านอาจารย์เล็กครับ
ครับก็สำหรับประวัติเรือคู่นี้ครับพรปู่ศรีอ่อนครับสังกัดวัดตุ้งหมากไฟ ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดครับผู้จัดการเรือครับจรัญกดินโกนจาครับในหัวเรือแอมบางระจันนายท้ายเรือ ตรวจลูกสังนาวาตกแต่งใหม่เมื่อปีหกสองครับโดยนายช่างอินทรีจากจังหวัดสกลนคร ผลงานครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับเป็นแชมป์จังหวัดยโสธร ส่วนทีมเรือสอนอีสานครับสังกัดบ้านหนองกินเพนตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีผู้จัดการเรือนายไหมไทยสอนชัยนายหัวก็คือโค้ชสิงห์นะครับนายท้าย เต้หมอแคนครับเยาวชนสว่างตกแต่งใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ โดยช่างเพิ่มครับประกอบเรือผลงานครับก็คือเป็นแชมป์สนามหนองกินเพนครับ
แม่ร้อยเอ็ดเจออุบลครับ มาดูกันที่ว่า พรปู่ศรีอ่อน หรือว่าสอนอีสานครับซึ่งในเที่ยวที่ผ่านมาครับสอนอีสาน เอาชนะไปได้เพียงเส้นยาแดงผ่านแปดครับ
ก็พลิกไปพลิกมานะก็ดูแล้วเรือทั้งสองลำนี้ก็ถือว่าออกใครก็ได้รอบที่สองนะก็คงจะมีการวางแผน
ไปขึ้นไปลงแค่นั้นครับ เราจะมาดูกันที่ว่าคู่นี้จะทำให้เห็นคู่ที่สิบหกหรือเปล่า ครับก็ขอให้เรือเจ้าย่ามณีนาวาขำหยาดเอกนาวา แล้วก็เรือคู่ที่จะแข่งในเที่ยวต่อไปครับนั่นคือเรือบ่าวไทยเหนือและเรือเทพนรสิงห์ครับ ท่านจะแข่งในเที่ยวที่สามครับนำเรือไปที่เที่ยวตัดสินเลยครับ แม่ เรือพรปู่ศรีออนบอกในอดีตไม่ธรรมดาครับ ดันมาพบกับเรือสอนอีสานครับ
ก็คู่นี้ถ้าใครไม่ได้ชมจะเสียใจนะครับไปอีกนานครับ เพราะว่าคู่ขี้สูสีดูดีกันเหลือเกิน สิงห์อีสานใต้พรปู่ศรีอ่อนจากจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับเจอกับแชมป์เลยจากสิงห์น้ำมนสิงห์น้ำโขงแม่น้ำสองสี สอนอีสานจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ครับพรปู่ศรีออนครับก็เหลือไม่ธรรมดาครับเคยไป
จากนั้นก็คู่ชิงชนะเลิศครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับวันนี้ ก็เป็นการเจอระหว่างนะครับเจ้าย่ามณีนาวาจากอุดรธานี
ขออนุญาตครับท่าน เรือโอ
กรรมการสะบัดถงโด่งดังพับพายขยับนับหนึ่งสองกองสนันพายกระทบน้ำกระเซ็นเป็นพระวันนาทีลั่นสัตว์ใจน้อยถอยตกใจเจ้าทะโดตัวใหญ่พุ่งไปก่อนเจ้าปลาช่อนปลาปูอยู่ไม่ไหวเจ้าปลากดปลาหมอห่อทันใดเจ้าปลาไหลโกกดักโพกงคอดูเสียงตะเบงเสียงแซ่กระดึงมีบนวารีน้ำแตกกองดักกองหูเจ้าปลาซิวอยู่ผิวน้ำทำเรืองดูบ่อปลาบูเขาจริงชัยเพื่อแข่งเรือเอาละเว้ยงานนี้ไม่ธรรมดาเว้ยแม้แต่ว่าสัตว์มันก็ยังหนีตายเว้ยเพราะว่าเจ้ายาวเจ้าใหญ่เขากำลังจะมาในนามของพรปู่ศรีอ่อนจากจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองเกินร้อยเมืองร้อยเกินมาเจอกับเรือสอนอีสานจากจังหวัดอุบลราชธานียอดเรือดีเดินจากบ้านหนองกินเต้นซึ่งเที่ยวแรกนั้นสอนอีสานชนะไปนิดเดีย
เอา
ว
ละเว้ยสัตว์น้อยใหญ่ดีตายจ้าระบัดพื้นดินสั่นสะเทือนทั่วแรงล่าเกิดอะไรขึ้นโดยพาราเต่าร้องว่าเขาแข่งเรือเพื่อชิงชัยอึ่งกงเขียนนั่งโดยวัตถุดิชักหนีลิงไฟโหนกันเข้าไฟนกยังส่งเสียงร้องกึกกองไฟเจ้าปลาไหลออกจากรูมาดูเรือคู่นี้ว่าแล้วพรปู่ศรีอ่อนก็เริ่มเคาะเริ่มไล่บนไล่เบียร์ไล่เสียไล่สีเริ่มไล่จี้ไล่จี้ไล่จี้สอนอีสานขึ้นมาว่าแล้วพรปู่ศรีอ่อนเริ่มโดนยกยกยกสอนอีสานบอกว่าจะกี่แรงแสงกี่ที่ได้ว่าแล้วสอนอีสานกับพรปู่ศรีอ่อนว่าแล้วศรีอ่อนอีสานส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 ีอ่อน
สีอ่อน อี อีสาน อีสาน
เรือ
อีสาน
เข้าเส้นชัย
เออ โล่ง อก
ครับก็เป็นอันว่านะครับ
ไปที
สรุปผลการแข่งขันนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับทีมเรือ นะครับ สอนอีสานนะครับเป็นผู้ชนะนะครับจากรอบชนะเลิศครับ
ครับเรือสอนอีสานเป็นเรือชนะครับเรือสอนอีสานเป็นเรือชนะทำเวลาได้ หนึ่งจุดสองห้าจุดหนึ่งหก วินาทีครับ
ครับ
เหลือเวลาอยู่สองเที่ยวครับ
ต่อไป ก็จะเป็นไฮไลท์ คู่ชิงชนะเลิศครับ รุ่นสี่สิบฝีพาย ประเภทกอ ใครคือแชมป์นะครับ สนาม ที่ห้า นะครับของอำเภอเขาวงนะครับศึกเจ้าสนาม ปีที่สิบหก นะครับระหว่าง ทีมเจ้าย่า มณีนาวากับคำหยาบนาวา เชิญทีมเรือทุกลำเรือครับมานะครับเทียบทุ่นเพื่อจะรับรางวัลนะครับเราจะได้รับมอบรางวัลนะครับให้ประสานนะครับทีมเรือทุกลำเรือเราจะทำพิธีมอบรางวัลนะครับทุกลำเรือครับเชิญครับ
ขออนุญาตครับผู้จัดการเรือทุกทีมครับที่ได้รับรางวัลครับผู้จัดการเรือ